ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับทักทายนะครับผม ก็วันนี้ผมว่างๆนะครับผมก็เลยมาไลฟ์สดนะครับผม ตอน ป๋าเฮงชวนไปมิติที่ห้านะครับผม วันนี้ว่างๆก็เลยมานั่งไลฟ์นะครับ รอเพื่อนๆก่อนนะครับ ได้ยินไหมครับ แป๊บหนึ่งรอเพื่อนๆก่อน ก็มิติที่ห้านะครับผมก็คือคนที่อยู่เหนือเงินทองและเวลานะครับผม สองก็คือคนที่ยิ้มได้หัวเราะได้นะครับผม สามก็คือคนที่ทุกข์น้อยนะครับผม สี่ก็คือเป็นคนอิสระไร้พันธนาการนะครับผมนี่คือ บุคคลที่เข้าสู่มิติที่ห้าหรือเข้าสู่สวรรค์นะครับผม ก็วันนี้มาชิวๆนะครับ ก็มาเพิ่งไลฟ์สดนะครับผมรีว่างๆก็เลยมานั่งไลฟ์ มานั่งทำข้อมูล อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนบ้างนะครับ มีใครเข้ามาแล้วนะครับ สบายสบายชิวๆนะครับผม โลกโลกภายนอกมันจะวุ่นวายมันจะนั่นเดือดมันจะวุ่นวายแค่ไหนนะครับผมเราเราทำโลกภายในให้เราสงบนะครับ ก็ทางสวรรค์นะครับผมมันก็ไปแค่คนเดียวนะครับผมอันนี้นะครับผมไปแค่คนเดียวน้อยมากที่จะคนจะไปสวรรค์ไปมิติที่ห้านะครับผม ส่วน <laughs> มิติที่สามก็จะไปนรกกันเยอะมากเลยนะครับอันนี้อยู่นะครับ นี่ก็จะทำรูปให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ ก็วันนี้ทดลองไลฟ์นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาจะลองลองไลฟ์ใหม่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนดูเพราะมันดึกแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มิติที่ห้าไปได้ด้วยใจนะครับผม เอาให้ใจเราสุขสงบนะครับผมให้ไปเราสวรรค์นะครับ มันเป็นทางที่คนน้อยคนที่จะไปกันนะน้อยคนมากเลยนี่ ส่วนทางนรกนะครับผมมิติที่สามก็จะไปด้วยความทุกข์นะครับผมทุกกายทุกใจทุกเงินเงินทองอะไรนะครับผม ส่วนมิติที่ห้าก็จะอิสระไร้พันธนาการ ตามรูปนี้นะครับ โอ้มาแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมดึกๆนะครับผม ทักทายได้นะครับผม อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นไงบ้างไลฟ์ของอาจารย์นะครับผมป๋าเฮง อันนี้ก็ป๋าเฮงชวนไปมิติที่ห้านะครับ มิติที่ห้าคนมันจะน้อยนะครับผมไปกันไม่ไปไปกันน้อยนะครับผม มิติที่ห้าก็คือคนที่อยู่เหนือเหนือโลกเหนือเงินเหนือทองเหนือเวลาเป็นคนที่ยิ้มนะครับผมหัวเราะได้ทุกน้อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อิสระไร้พันธนาการในมิติที่ห้าเป็นรูปสวรรค์นี่นะครับ ส่วนมิติที่สามมิตินรกนะครับผมก็มีแต่ความทุกข์ยากทุกข์จนมีแต่ความจนนะครับผมมีมีแต่ความเดือดร้อนทุกกายทุกใจนะครับผมมิติที่สามก็เป็นนรกคนก็จะไปกันเยอะนะครับผมคนจะทุกข์ยากทุกทุกข์ใจเยอะนะครับผมในยุคนี้นะครับผม มิติที่ห้าก็จะชิวๆชิวๆสบายๆตามรูปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์ใหม่นะครับผม สักสักบ่ายๆถึงเที่ยงนะครับ วันนี้มามาทดลองไลฟ์นะครับผม อาจจะอยากจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนร่วมโลกนะครับผม แต่คนมันก็เข้ามาดูน้อย ชิวๆมิติที่ห้าชิวๆนะผมมิติที่สามก็จะลำบากเหนื่อยกายเหนื่อยใจ คนบนโลกนี้เป็นกันเยอะนะครับ โลกภายนอกโลกภายนอกปัจจุบันนี้มันยิ่งโหดร้ายมากขึ้นด้วย เราแต่เราก็ทำให้โลกของภายในเราให้สงบ ให้เราตั้งมั่นในคุณงามความดี นี่ก็จะไปสวรรค์ไปนิพพาน ไปมิติที่ห้านี่ก็จะไปนรกนะครับ คนจะไปกันเยอะมากเลยยุคนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ